ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์แซม แฮม หนึ่งในผู้นำทางความคิดเกี่ยวกับการสื่อความหมายมรดกวัฒนธรรมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กล่าวว่าการสื่อความหมายคือวิธีการสื่อสารที่มีพื้นฐานจากวิสัยทัศน์ โดยมีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นให้ผู้ชมผู้ฟัง เกิดการคิดและการค้นหาความหมายของตัวเอง และการหลอมรวมความเชื่อมโยงของตัวเองเข้ากับสิ่งของ สถานที่ ผู้คน และแนวคิด จากหนังสือ Interpretation Making a Difference on Purpose
ในการจัดการทรัพยากรทางวัฒนธรรมนั้น ต้องอาศัยการทำความเข้าใจพื้นฐานความรู้ในเรื่องของการสื่อความหมาย เพื่อให้นักจัดการทรัพยากรทางวัฒนธรรมได้ใช้เป็นกรอบแนวทางในการกำหนดทิศทาง หรือแนวทางในการบอกเล่า หรือเชื่อมโยงระหว่างทรัพยากรทางวัฒนธรรม หรือมรดกวัฒนธรรมที่มีอยู่ ไปสู่การรับรู้ ไปสู่นักท่องเที่ยวหรือผู้สนใจทั่วไป เพื่อให้มันได้ตรงตามเจตเจตจำนงของนักจัดการทรัพยากรทางวัฒนธรรม ก่อนอื่น เรามาทำความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับปรัชญา พัฒนาการ และนิยามของการสื่อความหมายกันก่อน ความสนใจในเรื่องการสื่อความหมายของมรดกวัฒนธรรมหรือทรัพยากรทางวัฒนธรรมนั้น พัฒนามาจากความตื่นตัวหรือ movement สำคัญ ในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่เกิดขึ้นในช่วงปลายของศตวรรษที่ สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งในช่วงนั้นมีนักอนุรักษ์ธรรมชาติบางคน ได้กล่าวหรือแสดงความเห็นรวมทั้งสื่อสารกับสังคม เพื่อเชิญชวนให้ผู้คนหันมารักษาป่า รักษาธรรมชาติ รักษาสิ่งแวดล้อม ทำนองที่ว่าถ้าหากป่าถ้าหากธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมถูกทำลายหรือเสื่อมสภาพ สังคมมนุษย์ก็จะอยู่ยาก ดังนั้นถ้าสังคมมนุษย์จะอยู่อย่างร่มเย็นจะอยู่อย่างยั่งยืน ควรจะมีการอนุรักษ์ธรรมชาติด้วย ไม่ใช่ใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติอย่างสิ้นเปลือง รวมทั้งก่อให้เกิดมลพิษต่างๆ จากความเคลื่อนไหวนี้นำไปสู่การก่อตั้งอุทยานแห่งชาติหลายแห่งในสหรัฐอเมริกา อย่างเช่นการก่อตั้ง Rocky Mountain National Park ในตอนต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ และจากการอนุรักษ์ธรรมชาติ ก็มาสู่การสงวนทรัพยากรทางวัฒนธรรม และการสื่อความหมายทรัพยากรทางวัฒนธรรม ผู้ที่นับว่าเป็นบิดาแห่งการสื่อความหมายทางวัฒนธรรมที่โด่งดังในระดับนานาชาติ ก็คือฟรีแมน ทิลเดน นับตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ มาจนปัจจุบัน ทิลเดนทำงานให้กับ National Park Service ซึ่งเป็นหน่วยงานสำคัญในการจัดการทรัพยากรทางวัฒนธรรมและธรรมชาติของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา และเป็นผู้เขียนหนังสือ Interpreting Our Heritage ในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ซึ่งเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับหลักการและทฤษฎีในการสื่อความหมายมรดกวัฒนธรรมใน National Park หรือในสวนสาธารณะหรือในอุทยานแห่งชาติ หนังสือเล่มนี้ได้รับการกล่าวถึงและอ้างอิงอยู่เสมอในวงกว้างและในวงด้านและในวงการการสื่อความหมายมรดกวัฒนธรรมคำพูดเด็ดหรือคำพูดสำคัญของฟรีแมนทิลเดนเกี่ยวกับการสื่อความหมายทรัพยากรทางวัฒนธรรมก็คือ through interpretation understanding through understanding appreciation through appreciation protection ซึ่งผมแปลเป็นภาษาไทยได้ประมาณว่าการสื่อความหมายนำไปสู่ความเข้าใจ ความเข้าใจนำไปหาความซาบซึ้ง ความซาบซึ้งก่อให้เกิดการพิทักษ์รักษา แนวคิดนี้ได้รับการสานต่อโดยนักจัดการทรัพยากรทางวัฒนธรรมทั้งในสหรัฐอเมริกาและระดับนานาชาติ จากรากเหง้าที่เกี่ยวข้องกับการสื่อความหมายมรดกวัฒนธรรมในตอนปลายศตวรรษที่ สิบเก้า การสื่อความหมายและการนำเสนอมรดกวัฒนธรรมก็ได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นทั้งในสหรัฐอเมริกาและในวงกว้างในระดับนานาชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ดังเห็นว่าหน่วยงานหรือองค์กรนานาชาติที่เกี่ยวข้องกับการจัดการมรดกวัฒนธรรมและมรดกทางโบราณคดี ได้ให้ความสำคัญกับการสื่อความหมายและการนำเสนอมรดกวัฒนธรรมในฐานะที่เป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งในการอนุรักษ์ในการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรม โดยมีการกล่าวถึงความสำคัญของการสื่อความหมายในกฎบัตรในอนุสัญญาในเอกสารระดับนานาชาติ ตัวอย่างกฎบัตรแรกๆที่มีการกล่าวถึงการสื่อความหมายทางมรดกวัฒนธรรมก็คือกฎบัตรเอเธนส์ในปี หนึ่งเก้าสามสาม กฎบัตรอีโคโมสในปีคศสองพันสาม และประกาศของ ยู เอส อีโคโมส ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อความหมายมรดกวัฒนธรรม จนถึงปัจจุบัน มีการอภิปรายถกเถียงทางวิชาการเกี่ยวกับความสำคัญของการสื่อความหมายมรดกวัฒนธรรมอยู่เสมอ เช่น มีการเสนอคู่มือมาตรฐานว่าด้วยการสื่อความหมายมรดกวัฒนธรรมที่จัดทำโดย ยู เอส National Park Service หรือ เอ็น พี เอส และ National Association for Interpretation เป็นต้น ควรกล่าวด้วยว่าความสนใจในเรื่องการสื่อความหมายทรัพยากรทางวัฒนธรรมหรือมรดกวัฒนธรรมนั้น นับตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า มาจนถึงช่วงตอนกลางของศตวรรษที่ ยี่สิบ นั้น เน้นอยู่ที่หลักการ เน้นอยู่ที่แนวคิดของการสื่อความหมาย ต่อมาในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ ยี่สิบ จึงเริ่มมีผู้เชี่ยวชาญมรดกวัฒนธรรม ถกเถียงกันในประเด็นเกี่ยวกับจริยธรรม จรรยาบรรณ หรือแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการสื่อความหมาย และมุ่งเน้นไปที่ประเด็นการสื่อสารที่สร้างอารมณ์ความรู้สึก และกระตุ้นสติปัญญา มากกว่าการนำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างพื้นๆดังจะสะท้อนออกมาให้เห็นชัดเจนในนิยามของการสื่อความหมายที่จัดทำโดย National Association for Interpretation ในอเมริกา ซึ่งได้รับการอ้างอิงและกล่าวถึงอยู่เสมอ ทั้งนี้สมาคมการสื่อความหมาย หรือ National Association for Interpretation ซึ่งเป็นองค์กรมืออาชีพ ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้บริการและให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับการสื่อความหมายทรัพยากรทางวัฒนธรรมและทรัพยากรทางธรรมชาติ ทั่วโลก มีสำนักงานอยู่ในมลรัฐโคโลราโดสหรัฐอเมริกา ได้ให้คำจำกัดความหรือนิยามของการสื่อความหมายไว้ว่า การสื่อความหมาย หมายถึงกระบวนการสื่อสารที่หลอมรวมการเชื่อมโยงของอารมณ์และสติปัญญา ระหว่างความสนใจของผู้ชมผู้ฟัง และความหมายที่แฝงอยู่ในทรัพยากรทางวัฒนธรรมนั้น จากนิยามนี้ เราจะเห็นว่าการสื่อความหมายมรดกวัฒนธรรมนั้นเกี่ยวข้องปฏิสัมพันธ์ ระหว่างสองสิ่งหลัก คือ หนึ่ง ผู้ชมผู้ฟังหรือนักท่องเที่ยว และ สอง ความหมายที่แฝงอยู่ในทรัพยากรทางวัฒนธรรมที่นักจัดการทรัพยากรทางวัฒนธรรมต้องการจะดึง ต้องการจะเค้น ต้องการจะนำเสนอ เพื่อให้ผู้ชมผู้ฟังหรือผู้สนใจทั่วไปได้เกิดอารมณ์ความรู้สึก และก็เกิดสติปัญญา ในการรับรู้ต่อไป